วันนี้มาชวนทำยำผักโขมน้ำมันงา ทำง่ายแถมอร่อยมากด้วยค่ะ ประโยชน์ก็ไม่ธรรมดานะ มีโปรตีนสูงมาก ได้ประโยชน์อื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด หลังจากน้ำเดือดเราก็จะใส่ผักโขมลงไปลวก ระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีครึ่ง ผักก็จะสุกดีแล้วค่ะ แล้วก็ตักขึ้นน็อกในน้ำเย็น ผักจะได้สีเขียวสวย จากนั้นก็ใช้มือบีบน้ำออกให้หมดดีเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณสองปั้นนี้ค่ะ ต่อไปก็นำผักมาปรุงรสตามชอบ เริ่มด้วยเกลือนิดหน่อย ต่อด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ต่อด้วยกระเทียมที่ตำแหลกแล้วใส่ตามชอบ ตามด้วยน้ำมันงาพระเอกของเมนูนี้เลย แล้วคลุกเคล้าคนให้เข้ากันดี ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะ ปิดท้ายด้วยโรยงาขาว แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมนูนี้แฟนกับลูกชอบมาก ทำให้กินเป็นประจำเลยค่ะ ถ้ากินไม่หมดเก็บใส่กล่องไว้กินได้หลายวันค่ะ ใครที่ชอบทานผักแนะนำเมนูยำ